Oppo A15 ครับพี่น้อง มื้อนี้จะแกะเล่นเบิ่งครับ อยากรู้จักเนาะ <coughs> นี่ ก่อนจะแกะนะครับ ถาดซิมครับ เอาถาดซิมออกก่อนนะครับ ถ้าบ่ถาดซิมออกมันสิลืมนะครับ สิแกะบอร์ดออกบ่ได้นี่พี่น้อง แกะถาดซิมออก บ่ได้แกะตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้สิเป็นฝาหลังเนาะ หาแบบนี้เนาะ หรือว่าเป็นไพ่นะครับ มาแหย่ครับ อัดฝาหลังแต่ผมแกะไปแล้วนะครับนี่ ไล่อ้อมนะครับ บ่ต้องเข้าไปในไปเลิกนะครับ เพราะว่ากาวมันอยู่ขอบๆ นี่ครับนี่ อยู่ขอบประมาณนี้ครับ กาวมัน <coughs> แกะออกมาครับ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่ 19 ตัวนะครับ นี่ แกะออกแล้วครับ น็อตแกะออกแล้ว บาดนี้ แกะฝาหลังนี่เนาะ แกะกาบข้างในเนาะครับ หาแบบนี้ก็ได้เนาะครับ เอามือก็ได้ครับ เอาเล็บมือก็ได้ครับ งัดครับ ค่อยๆ งัดนี่นะครับนี่ ไล่แบบนี้เลยครับ ออกเลยครับ ท่านก็เอาตัวนี้ก็ได้ครับนี่ ถ้ามีเนาะ บ่มีก็เอามือเลยครับ ดีที่สุด งัดทางนี้เด้อพี่น้อง งัดทางที่มีถาดซิมนะครับ งัดทางนี้ได้ครับ อย่างงัดทางปุ่มกดเด้อครับ เพราะว่าสิไปโดนปุ่มกดอยู่หม่องนี้เนาะ เสียหายครับ ใส่บ่ได้ครับ ออกมาประมาณนี้แล้วก็เอามือเฮานี่ครับ ไล่ได้ครับนี่ ไล่มาฮอดนี่หยุดไว้ครับ มาเอาพี้เลยครับ จากพี้ไปพี้ออกมาแล้วครับ ถ้าอยากเบิ่งทองก็ตรงนี้คือมีทองเนาะนี่ครับ มีทองคือกัน มีทอง ตรงนี้ก็มีทองเนาะ บัดนี้ทอง ทองก็อยู่นี่ครับ อยู่ตัวสแกนนะครับ มีทองนะครับ แล้วก็อยู่วงจร อยู่วงจรก็สิบ่หลายปานใดครับ บ่หลายคือปุ่มกดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทองครับ สายสัญญาณก็เป็นทองครับ ถ้าจะแกะก็ต้องแกะแบตก่อนนะครับ ทุกเทื่อนะครับ ถ้าโทรศัพท์ใช้ได้อยู่ แกะก้อนแบตก่อน แกะก้อนแบตครับ แล้วก็ตามด้วยสายแพพวกนี้ครับ เอาหยังแกะก็ได้ครับ เอามือเอาอิหยังก็ได้ครับ อย่างัดเข้าไปในครับ มันสิถืกตรงนี้มันครับ สายสัญญาณครับ เอาสายสัญญาณออก นี่ครับ แล้วก็หาช่องครับ ช่องใดก็ได้ครับ งัดจั่งซี้ครับ ยกออกมาเลยครับ นี่ครับ ยกออกมา แกะเบิ่งซื่อครับ ประกอบคืนครับ แกะเบิ่งซื่อ อยากรู้จักเนาะ อยากรู้จัก เวลาประกอบ ใส่สายนี่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่สายแบตนะครับ ถ้าใส่สายแบตก่อนคือช็อตเด้ครับ บอร์ดพังเลยเด้ครับ ใส่สายตัวนี้ก่อน ใส่สายจอก่อนนะครับ ใส่สายสัญญาณให้เรียบร้อยเนาะครับ สายสัญญาณนี่ใส่ยากครับ ระมัดระวังจักหน่อย เรียบร้อยหมดแล้วก็ใส่นี่ครับ ใส่ขั้วแบตครับ มันก็ใส่ได้เนาะ มันบ่ได้ฮ้างเนาะ เปิดเคียงครับพี่น้อง ครับ เปิดเคียงได้ตามปกติเนาะ บ่ได้ฮ้างเนาะ แกะเบิ่งซื่อเนาะ อยากรู้จักเนาะ ก็มีทองอยู่ก็สิบ่หลายครับ บ่คือปุ่มกดนี่ครับ ประกอบเหมือนเดิมครับ เอาทางปุ่มนี่ใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ใส่ทางนี้ก่อนครับ ใส่จั่งซี้เลยครับ เพื่อหยัง เพื่อบางทีมันสิไปหากันไหมครับนี่ ปุ่มอาจสิขาดเนาะ ใส่แบบนี้ครับ ไล่เลยครับ ส่ำนี้ครับ เรียบร้อยเนาะ ขันน็อตเข้าก็เป็นอันจบงานตัวพี่น้องนะ บ่ได้ฮ้างเด้ครับ ใส่ได้ดีๆ อยู่ครับ <coughs> อยากรู้จักเนาะ เลยแกะเบิ่งเนาะ